Commix Store วันนี้มากับเครื่องในงบ 36,000 นิดๆนะครับ หลักๆเลยความต้องการของลูกค้าในเครื่องนี้คืออยากได้สีขาวทั้งเครื่องเลย เรื่องการทำงานเรื่องเล่นเกมเนี่ยก็คือทั่วๆไปเลยครับ ไม่ได้หนักไปทางด้านไหนเป็นพิเศษ เรามาดูสเปคเครื่องนี้กันดีกว่า เริ่มต้นด้วย CPU i5 13400F CPU ตัวนี้จะเป็น CPU ที่อยู่ใน segment กลางๆ ก็คือทำงานก็ได้เล่นเกมก็ดีเมนบอร์ดจะเป็น ASRock B760M PRO RS บอร์ดตัวนี้จะเป็นบอร์ด Micro ATX เป็นบอร์ดที่ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบครันเลยครับ ใช้งานกับ 13 400F เนี่ยได้ค่อนข้างดี RAM KLEVV CRAS V RGB แรมตัวนี้จะเป็นแรม 32 กิกเป็น 16x2 bus 6,000 สำหรับ SSD ในเครื่องนี้จะใช้เป็น KLEVV CRAS C910 1 TB ที่ใช้ประจำนะครับ การ์ดจอ GALAX RTX 4060 EX White เป็นการ์ดจอสีขาว มาดู power กัน power เป็นของ Gigabyte P650SS ICE เป็น power สายสีขาวราคาค่อนข้างดี แล้วก็เป็น 80 พัท Silver ด้วย ชุดน้ำของ Thermaltake ครับ TH240 V2 เป็น Snow Edition ชุดน้ำตัวนี้จะเป็นชุดน้ำปิด 2 ตอนนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Thermaltake อยู่ตรงบล็อกน้ำด้วย โลโก้ตัวนี้จะมีไฟปรับไฟได้ แล้วก็สามารถหมุนได้ หมุนตามความต้องการของเราว่าเราอยากให้มันออกมาในรูปแบบประมาณไหน สามารถจัดหมุนได้เลยครับ เคส Thermaltake View 170 Snow เคสตัวนี้จะเป็นเคส Micro ATX เป็นเคสตู้ปลา จะมีกระจกใสด้านหน้า 1 ด้านข้างอีก 1 นะครับ เคสตัวนี้จะมีความแปลกตรงที่ว่าถ้าเกิดใส่บอร์ดไมโครเนี่ยขนาดเต็มมันจะร้อยสาย 24 pin ออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ คือตัวเคสเนี่ยมันจะมีรูให้ร้อยสาย 24 pin มาหลังสายไฟตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอใส่บอร์ดเต็มของไมโครเนี่ยมันจะลอดสาย 24 pin ออกมาไม่ได้ วิธีแก้ก็คือเราก็ต้องเอาสาย 24 pin ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ แล้วก็มาลงเสียบกับบอร์ดประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบเครื่องประมาณนี้ในงบ 36,000 นิดๆ ทักมาได้เลยนะครับ แฟนเพจ Commix Store พร้อมรับจบทุกระบบเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ